จากสำนักงานพัฒนาพิงคนครเดินหน้าแผนงานปีนะคะเพื่อมุ่งปรับโฉมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีให้ทันในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปี แล้วก็ยังมีการเตรียมความพร้อมค่ะในการถ่ายโอนให้กับองค์การสวนสัตว์ภายใน สามสิบ กันยายนนี้ด้วยนะคะโดยในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาตรวจเยี่ยมความคืบหน้าของการดำเนินงานไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
นับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ภายหลังจากการเข้ามากำกับดูแลเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของคณะกรรมการบริหารการพัฒนาพิงคนคร ส่งผลให้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีรายได้มากกว่า สองร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นปีแรก และเพิ่มขึ้นตามลำดับ ซึ่งเพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่มีประมาณ สองร้อย ล้านบาทต่อปี ภาพรวมการดำเนินงานของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีสามารถเลี้ยงตัวเองได้ แม้จะได้รับผลกระทบจากการตัดทอนงบประมาณ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับงบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับงบประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีแรกที่ไม่ได้รับงบประมาณ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีรายได้รวม สองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท และคาดการรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเติบโตจากปีที่ผ่านมาร้อยละหก หรือคิดเป็นรายได้ สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท แม้ในช่วงนี้จะประสบกับปัญหานักท่องเที่ยวชาวจีนที่เป็นลูกค้ากลุ่มหลักลดลง จากผลของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมีการเตรียมแผนรองรับ หากสถานการณ์ยืดเยื้อ ด้วยการเปิดตลาดใหม่เช่นอินเดีย และกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงการมุ่งเน้นกลุ่มนักท่องเที่ยวภายในประเทศ จากเดิมที่มีสัดส่วนร้อยละสามสิบของนักท่องเที่ยวทั้งหมดให้เพิ่มมากขึ้น โดยแผนงานสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแผนปรับปรุงระบบ ไอ ที ปรับระบบขายตั๋ว การติดตั้งกล้องวงจรปิด การพัฒนาวัสดุอุปกรณ์ และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในโครงการ เช่นการปรับปรุงภูมิทัศน์ ซึ่งยังไม่เคยมีการปรับปรุง นับจากเปิดบริการมาแล้วเป็นระยะเวลา สิบสี่ ปี โดยเฉพาะส่วนที่เป็นไฮไลท์สำคัญของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี คือการปรับปรุงลานน้ำพุดนตรี ซึ่งตั้งงบประมาณไว้ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท และเตรียมระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ภาคการศึกษา และประชาชน มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยเน้นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และยิ่งใหญ่กว่าเดิม คาดว่าจะดำเนินการปรับปรุงแล้วเสร็จทันวาระครบรอบ สิบห้า ปีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้จากมติคณะรัฐมนตรีที่มีมติให้ถ่ายโอนเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไปให้กับองค์การสวนสัตว์ โดยมีพระราชบัญญัติให้ยุบเลิกสำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีต้องดำเนินการถ่ายโอนในสภาพที่ดีที่สุดที่ผู้รับโอนสามารถนำไปดำเนินการสร้างความเจริญให้ท้องถิ่นและประเทศด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานพัฒนาพิงคนครได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาสำนักงานพัฒนาพิงคนครได้ดำเนินการในเรื่องรักษาสภาพแวดล้อมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีให้ดีที่สุด โดยให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและสวัสดิภาพของสัตว์ที่มีอยู่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัวให้ได้มาตรฐานสากลเป็นเป้าหมายแรกพร้อมด้วยการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวให้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างความเจริญให้เศรษฐกิจของชุมชนและของประเทศได้อย่างยั่งยืน คนธนัทบัวงาม สุพัฒน์ เลากมล NBT เชียงใหม่ รายงาน